สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily ขอนำเอาบทความที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์มานำเสนอให้กับทุกท่านได้รับฟังกันครับ อดีตรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ตอกหน้าสามนิ้วคนไทยส่วนใหญ่เคารพต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ รองศาสตราจารย์หริรักษ์สูตบุตรอดีตรองอธิการบดีฝ่ายบริหารบุคคลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่า แม้จะเป็นที่พิสูจน์อย่างไม่ต้องสงสัยแล้วว่า ขบวนการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ยากที่จะประสบความสำเร็จได้ในระยะเวลาอย่างน้อยอีกสิบปีจากนี้ไป ที่อ้างกันว่าประชาชนนั้นความจริงมีเพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่จะเอาด้วย แต่ในทางการต่อสู้ก็จำเป็นต้องเลี้ยงกระแสไว้ไม่อาจปล่อยให้เงียบหายไปได้ ด้วยเหตุนี้เราจึงเห็นขบวนการนี้พยายามใช้ทุกโอกาสที่จะโจมตีกัดเซาะสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างต่อเนื่อง เป้าหมายคือทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์เสื่อมความนิยมและหมดความสำคัญในความรู้สึกของคนรุ่นใหม่ๆยิ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบทรงมีจุดบางจุดที่ใช้โจมตีได้ ยิ่งพยายามสร้างเรื่องเท็จให้เด็กรุ่นใหม่ยิ่งเกลียดชังสถาบัน ข้อมูลจากฝ่ายตำรวจที่พูดคุยกับเด็กเยาวชนที่ถูกจับระหว่างการประท้วงป่วนเมืองพบว่า พวกเขาล้วนได้รับข้อมูลที่เป็นเท็จเกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ กรณีสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองเสด็จสวรรคต ที่พระราชพิธีพระบรมศพเพิ่งผ่านพ้นไป ก็เป็นอีกโอกาสของขบวนการล้มล้าง เราจึงได้เห็นคนกลุ่มนี้ออกมาเคลื่อนไหวกันอย่างเนืองแน่น ตั้งแต่เรื่องทำไมเราจึงไม่ได้รับเชิญบ้างก็ว่าได้รับเชิญแต่ไม่เสด็จ ซึ่งข้อเท็จจริงเรายังไม่ทราบและก็ไม่มีการแถลงจากกระทรวงการต่างประเทศแต่อย่างใด แต่ขบวนการนี้ก็สร้างเรื่องต่างๆนานาไปก่อนแล้ว อย่างไรก็ดีที่มีคนแชร์กันมากนอกจากเรื่องดังกล่าวก็คือ พระราชดำรัสของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองที่ทรงแสดงในโอกาสต่างๆในอดีตซึ่งวอชิงตันโพสต์นำมาเผยแพร่ซึ่งมีข้อความตอนหนึ่งว่าการถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นสิ่งที่ดีสำหรับคนหรือสถาบันที่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตสาธารณะ ไม่มีสถาบันเมืองสถาบันพระมหากษัตริย์หรืออะไรก็ตามควรที่จะคาดว่าตัวเองจะปลอดจากการถูกตรวจสอบโดยผู้ที่สนับสนุนและมีความภักดียิ่งไม่ต้องพูดถึงคนอื่นๆที่ไม่มีความภักดี แต่เราทุกคนเปรียบเสมือนเป็นเส้นใยเส้นหนึ่งของผ้าชิ้นเดียวกัน นั่นคืออยู่ในสังคมเดียวกัน การถูกตรวจสอบโดยใครก็ตาม สามารถมีประสิทธิผลได้เหมือนกัน หากทำด้วยความอ่อนโยน ด้วยความปรารถนาดี และด้วยความเข้าใจที่ดี คนที่นำพระราชดำรัสที่เผยแพร่อยู่ในวอชิงตันโพสต์คงอยากให้อ่านเฉพาะย่อหน้าแรก และย่อหน้าที่สอง ไม่อยากให้อ่านย่อหน้าที่สาม เพราะคนแชร์ในประเทศไทยจงใจตัดตอนมาให้อ่านเพียงเท่านั้น หากต้องการอ่านทั้งหมดต้องเข้าไปดูฉบับเต็ม แต่คาดว่าน้อยคนที่จะเข้าไปอ่านฉบับเต็ม ยิ่งคนที่มีอคติต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่แล้ว ก็ยิ่งรีบแชร์โดยไม่อ่านทั้งหมด ขอถามว่า ขบวนการที่พยายามล้มสถาบันพระมหากษัตริย์ พยายามให้มีการตรวจสอบสถาบันพระมหากษัตริย์ ทั้งที่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ไม่ได้ใช้เงินงบประมาณแผ่นดินที่มาจากภาษีของประชาชนแม้แต่บาทเดียว กิจกรรมต่างๆ ป้ายต่างๆ และการปราศัยต่างๆ ในม็อบ เคยทำด้วยความอ่อนโยน ด้วยความปรารถนาดี และด้วยความเข้าใจที่ดีหรือไม่ มีแต่อ้างว่าทำด้วยความหวังดี แต่พฤติกรรมต่างๆ ที่แสดงออกมาทั้งหมดกลับใช้ความรุนแรงหมิ่นพระเกียรติ เย้ยหยัน ล้อเลียน และย่ำยีสถาบันพระมหากษัตริย์กันอย่างสนุกสนาน เมื่อถูกดำเนินคดีก็ก่อม็อบเรียกร้องให้ปล่อยเพื่อนเรา ไม่ใช่แต่ม็อบสสของพรรคการเมืองพรรคหนึ่งก็ยังไปยกป้ายเช่นนี้ในสภา อย่าลืมว่าประเทศไทยไม่ใช่ประเทศอังกฤษ คนไทยส่วนใหญ่ยังให้ความเคารพและให้ความสำคัญต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และยังยึดถือขนบธรรมเนียมประเพณีไทยในเรื่องเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ พวกคุณจะรีบร้อนกันไปไหน เพราะอะไรที่ทำให้พวกคุณรอไม่ได้ อะไรที่ทำให้รอไม่ได้ คิดว่าพวกคุณก็คงรู้อยู่แก่ใจ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอให้ได้รับฟังกันทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำ เพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ